ทีนี้อธิบายนะเอาฟังพระอาจารย์จะอ่านอธิบายให้ฟัง คาถานี้เนี่ย บุคคลผู้เป็นคฤหัสถ์ ไม่พึงยังประโยชน์ของตนแม้ประมาณกากนิกหนึ่ง ให้เสื่อมเสียไป เพราะประโยชน์ ของคนอื่น แม้ประมาณ คำ แม้ประมาณค่าตั้งพันทีเดียว ด้วยว่าประโยชน์ของตน แห่งบุคคลนั้นแล แม้ประมาณกากนิกหนึ่ง ก็ยัง ของควรเคี้ยวหรือของควรบริโภค ให้สำเร็จได้ ประโยชน์ของคนอื่น หาได้สำเร็จไม่ คำว่ากากนิกหนึ่งเนี่ย เป็นเงินอย่างต่ำที่สุด แทบไม่มีค่าเสียเลย แต่ในที่นี้เป็นคุณบทของคำว่าประโยชน์ จึงหมายความว่าประโยชน์ของตนแม้น้อย จนไม่รู้จะประมาณได้ว่าเท่าไหน ก็ไม่ควรให้เสียไป ต่อไปอีก ส่วนสองบาทพระคาถาเหล่านี้พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ตรัสอย่างนั้นตรัสด้วยหัวข้อแห่งกรรมฐาน เพราะฉะนั้นภิกษุตั้งใจว่าเราจะไม่ยังประโยชน์ของตนให้เสื่อมเสีย ดังนี้แล้ว ก็ไม่พึงยังกิจมีการปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ เป็นต้น อันบังเกิดขึ้นแก่สงฆ์หรือวัตถุมีอุปชายวัตรเป็นต้นให้เสื่อมเสีย ด้วยว่าภิกษุบำเพ็ญอภิสมาจาริกวัตร ให้สมบูรณ์อยู่แล ย่อมทำให้แจ้งซึ่งผลทั้งหลายมีอริยผลเป็นต้น เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญวัดให้บริบูรณ์แม้นี้ จึงชื่อว่าเป็นประโยชน์ของตนแท้ ก็ต้องช่วยคนอื่นด้วยเหมือนกันเนาะ ดูแลพ่อแม่ ดูแล ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ไม่ใช่ว่าฉันจะปฏิบัติละ ทิ้งพ่อแม่ทิ้งครูอาจารย์เลย อันนี้ท่านก็บอกว่า เป็นประโยชน์ของตนเหมือนกันในที่นี้นะ อันหนึ่งภิกษุใดมี วิปัสสนาอันปรารภยิ่งแล้ว ปรารถนาการแทงตลอดว่าเราจะแทงตลอดในวันนี้ เราจะแทงตลอดในวันนี้แหละ ดังนี้แล้วประพฤติอยู่ภิกษุนั้น แม้ยังวัตรมีอุปัชฌายวัตรเป็นต้นให้เสื่อมแล้ว ก็พึงทำกิจของตน ให้ได้ ก็ภิกษุรู้จัก ประโยชน์ของตนเห็นปานนั้น คือกำหนดได้ว่านี้เป็นประโยชน์ของตนของเรา พึงเป็นผู้เร่งขนขวายประกอบ ในประโยชน์ของตนนั้น ในการจบเทศนาพระเถระนั้นได้ตั้งอยู่ในพระอรหัตผล เทศนาได้เป็นประโยชน์แก่ภิกษุผู้ประชุมกันทั้งหลาย ดังนี้แล เอาจบ เอาสาธุสาธุสาธุ อันนี้เป็นประโยชน์ตนนะโยมอนัญญานะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่ากิเลส เขาไม่ได้อาหารเขาจะเกิดความเบื่อความเซ็งขึ้นมา ก็ให้เข้าใจว่า ตอนนี้เรากำลังทำประโยชน์ตนอยู่นะ ต่อไปเราก็จะรู้ว่าอ๋อกิเลสเวลาเขาไม่ได้อาหารเนี่ย เขาไม่ได้ไป ดูโน่นดูนี่ตามความ ปรารถนา ของตัณหาโลภะเนี่ย เขาก็จะ เซ็งๆแบบเนี้ย เขาจะเกิดความเซ็งๆขึ้นมา ต่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เอ๊ะตัวความเซ็งๆนี่มัน กิเลสนี่นะ
อืม
ต่อไปเนี่ยเราจะเห็นมันอยู่ในความรู้สึกเรานั่นแหละ พอดูเป็นพอเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยกิเลสมันอายโยม กิเลสอายหนีเลย กิเลสหนีเลยหลบ <laughs> เลยหายเบื่ออะไรต่อไปนะ
ค่ะ จะพยายาม
<laughs> เนี่ยค่อยๆศึกษาเข้าไปอย่างนี้แหละ ครูอาจารย์ พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็เดินสายนี้กันมาฝึกกันอย่างนี้มา ท่านก็พ้นทุกข์ไปหมดแล้วเหลือแต่พวกเรานี่แหละ นะโยมกรนะ เหลือแต่พวกเรานี่แหละ จะเดินตามท่านไป ถึงที่สุดแห่งทุกข์พ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายไปสักที เพราะเราเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายมานับภพนับชาติไม่ถ้วน แล้วเบื่อไหมล่ะ ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ
เบื่อ มันไม่รู้ไง
<laughs> มันจำไม่ได้
ถ้ารู้ก็ คงจะรีบปฏิบัติมันไม่รู้ไง
เชิญก่อน เพราะปัญญาไม่เกิด เรื่องของเรื่อง ปัญญาเขาไม่เกิด เพราะงั้นเนี่ยเราก็ต้องให้โอกาสกิเลสตัณหามามากแล้ว ให้โอกาส สติปัญญาบ้างนะ จึงจะเรียกว่า ทำประโยชน์ตน
ค่ะ
ทำประโยชน์ตน เมื่อรู้จักประโยชน์ของตนแล้วควรขนขวายในประโยชน์ของตน บุคคลไม่ควรยังประโยชน์ของตนให้เสื่อมไป เพราะประโยชน์ของคนอื่นแม้มาก รู้จักประโยชน์ของตนแล้วควรขนขวายในประโยชน์ของตน โยมครูจะปรารภอะไรไหม ปรารภอะไรสักหน่อย
กับนมัสการพระอาจารย์แล้วก็อนุโมทนากับผู้ปฏิบัติทุกท่านนะคะ ทีนี้ คราวนี้ครูมานั่งส่วนของส่วนแยก
เชิญก่อน
ทุกทีเราจะสรุปเป็นภาพรวมคราวนี้ก็เป็นพระอาจารย์แยกสอบอารมณ์ ดังนั้น การสอบอารมณ์ทั่วไปเนี่ยเราจะรู้ตัวตนของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นเวลาสอบถามเนี่ยว่าเรารู้สึกอย่างไรเราสังเกตตัวเองอย่างไรว่าเราปฏิบัติที่นี่ในระยะเวลา3วันเป็นอย่างไรหรือ5วันเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นไม่ทราบว่าทุกท่านได้คำตอบสำหรับตัวเองไหม ทีนี้ครูก็อยากจะสรุปนะคะว่าการที่เราตั้งใจที่ทำให้เกิดความตั้งมั่นที่จะปฏิบัติเนี่ยหรือแม้กระทั่งเราคิดว่าเราตั้งใจจะมาปฏิบัติเนี่ยทำให้สำเร็จ มันเริ่มต้นที่ตั้งใจแหละว่าเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเราเรียกว่ากรรมฐานเบื้องต้นไม่ทราบถูกไหมคะพระอาจารย์
เชิญก่อน
ความตั้งใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จไปเนี่ยก็คือกรรมฐานเบื้องต้นทีนี้กรรมฐานเบื้องต้นก็ต้องใช้การฝึกที่ต่อเนื่องเป็นระยะระยะเป็นลักษณะของแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นการได้ยินได้ฟังการได้สภาพแวดล้อมทุกสิ่งอย่างจะเป็นส่วนที่ทำให้เราเกิดกรรมฐานที่พัฒนาขึ้นเมื่อพัฒนาขึ้นก็ต่อยอดเป็นอันนี้ครูขอสรุปจากการที่ครูได้ยินได้ฟังนะคะแล้วก็ปฏิบัติบ้างก็คือวิปัสสนาซึ่งเป็นจุดสูงสุดแปลว่า ตอน กรรมฐานเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ได้ปัญญาเพราะฉะนั้นครูฟังจากพระอาจารย์ก็คือปัญญายังไม่เกิดแต่เราทำให้สงบเพื่อให้สำเร็จเมื่อสำเร็จ ก็ได้ฝึกบ่อยๆก็จะได้ปัญญาก็จะแตกแยกแตกฉานเพราะนั้นการสังเกตและการรู้สึกตนอันนั้นนำมาใช้ที่พระอาจารย์บอกว่า เราเนี่ย คือมาอยู่ที่นี่เราก็ตัด กิเลสตัณหาเนี่ยมันทำงานได้น้อยนะคะเราไม่ค่อยได้อยู่กับมันบางครั้งเนี่ยเรามันทำงานได้น้อยเราก็จะรู้สึกเบาสบาย ครูก็เลยมีความคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ทุกท่านได้สัมผัสได้นะคะ ถ้าเรายังวุ่นวายอยู่เพราะนั้นได้เกี่ยวพันกับผู้อื่นได้เกี่ยวข้องกับผู้อื่นเราไม่ฝึกให้การสงบดังนั้นเวลาไปอยู่ที่บ้านก็เหมือนกันถ้าเราฝึกอยู่กับตัวเองแล้วก็สังเกตตัวเองรู้สึกตัวเองแล้วก็ แก้ในตัวอย่างนั้นถูกไหมคะพระอาจารย์แก้ในตัวแล้วว่าเมื่อรู้สึกแล้วก็ต้องตัดออกไอ้ตัวกิเลสตัณหานะคะอย่างเช่นโทสะ ครูก็ไปเรียนรู้เองว่าโทสะความโกรธถ้าเรารู้สึกตัวว่าโกรธคนในบ้านโกรธที่คนใกล้ชิดอะไรเงี้ย เราจัดการกับอารมณ์นั้นได้เพราะเราไปจัดการกับเขาไม่ได้ในสิ่งพฤติกรรมที่เขาทำเราจัดการได้ โทสะก็จะค่อยๆลดตัวไปเพราะว่าความโกรธคือการเผาตัวเองนะคะมันร้อนอยู่ที่ตัวเองเนี่ยมันแก้อะไรไม่ได้จัดการอะไรไม่ได้อันนี้ครูก็ศึกษาเองแล้วก็เกิดวิธีคิดแล้วโมหะคือความหลง อยู่ในความมืดถูกไหมคะพระอาจารย์โมหะคือความหลงหลงผิดหลงคิดว่าสิ่งเนี้ยมันถูกต้องแล้วเพราะนั้นมันก็อยู่กับความมืดแต่ถ้าปฏิบัตินานๆเข้าไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะ คลายไปคลายไป มันก็จะเกิดปัญญาทีนี้มันคลายด้วยวิธีอะไรเราก็ต้องมีครูบาอาจารย์นำคลายนะคะเราจะเกิดปัญญาเองไม่ได้มันก็ต้องใช้การฝึกเหมือนที่พระอาจารย์เคยบอกว่ามีดนะคะต้องขยันรับบ่อยๆรับให้คมแล้วนำมาใช้เพราะนั้นสิ่งที่ครูได้จากได้ยินได้ฟังตามคอร์สต่างๆครูก็เก็บมาแล้วก็นำไปปฏิบัติเสริมให้เกิดปัญญาสงสัยก็ถามครูบาอาจารย์ที่ได้ใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดิ้นรนไปตามทั่วไปอะไรเงี้ยนะคะเราฝึกแล้วเราเจออารมณ์อย่างไรสังเกตเจออะไรเราก็ เพราะที่นี่ก็คือเปิดให้เฉพาะเลยว่าอารมณ์การสังเกตตัวเองรู้สึกอย่างไร เจอ เพราะแต่ตรงนี้มันไม่โทสะโมหะเนี่ยมันไม่แทบจะไม่มีเลยเพราะเราอยู่กับตนนะคะ ดังนั้นถ้าเราฝึกอย่างนี้ได้เราก็ฝึกที่บ้านได้ เราค่อยๆจัดการทีนี้ต่อยอดได้เนี่ยมันก็เป็นการพัฒนาของแต่ละบุคคลว่าติดอกติดใจแค่ไหนอยากไปได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นบทสรุปของเราก็คือจากการที่ครูเรียนรู้ศึกษามาบ้างอะไรเงี้ยครูก็คิดว่าสิ่งที่ติดตัวเราไปที่เรามาฝึกเนี่ยเราฝึกให้ไอ้สิ่งที่ติดตัวเราไปเนี่ยก็คือ ตามติดเราไปก็คือการเกิดใหม่เพราะเราเข้าใจว่าเกิดตามคำของพระพุทธเจ้าก็คือเกิดแล้วเป็นทุกข์ สิ่งที่เรามาปฏิบัติพยายามเพียรพยายามเราคิดว่าก็ยังบางทีคนหลงผิดไงเกิดเรามีทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งสุขแต่ถ้าเราตั้งใจจริงๆคือนิพพานก็คือเกิดปัญญาจริงๆปฏิบัติได้จริงๆด้วยตนเราเองเนี่ยเราจะไม่ให้ตัวที่เราทำให้เกิดอีกเนี่ยให้มันหลุดไปแต่มันก็ยากใช่ไหมคะพระอาจารย์ มันก็ยากแต่มันต้องใช้การฝึกและการตั้งใจและการที่เราเพียรพยายามมันฝึกความเพียรนะคะว่าเราจะได้แค่ไหนบางทีเราหลงไงว่าแค่นี้เราพอแล้วเราอยากเกิดละเกิดมาเวลาช่วงเวลาที่เราจำได้มันมีสุขด้วยช่วงเวลาบางอย่างมีทุกข์ด้วยบางคนได้บทเรียนที่ต่างกันอันนี้เป็นของเก่าครูได้ใกล้ชิดกับคนที่เป็นมะเร็งแล้วก็คีโมทุกวันเนี่ยเราจะต้องคุยกันสื่อสารกันว่าให้เขาอยู่กับตัวเองเขาจะวิตกกังวลว่าเงินที่เขามีอยู่เนี่ยเขาจะรักษาตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเขาไม่อยากกวนลูกหลานเขาก็ทุกข์ทุกวันน่ะค่ามะเร็งมันก็เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเขาคิดสบายๆว่าไปก็คือไป ครูก็บอกว่าต้องแยกให้ถูกว่าไอ้ที่ทุกข์นั่นมันจิตหรือมันกาย เพราะนั้นครูก็ได้เรียนรู้จากที่นี่จากการที่ครูเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือเนี่ยครูก็ไม่ได้เรื่องราวอย่างนี้แต่ที่สิ่งที่ครูได้ไม่ได้เยอะนะคะก็ค่อยสะสมมาค่ะเพราะนี่เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อม